ดูแคปหน้าจอไว้
แม่ไปส่ง ครู่
ค่ะ
ไว้พิจารณาไว้ด้วยครับเด้อ
ทุกคน
เพิ่นว่าจั่งใดพ่อ
ผู้ช่วยเปิด
ค่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์นะครับ
เฮ้ยเขาถือเลขก็ปี๊บอะ
ครับโอ้เป็นเฮ่บ่ครับ
ฮะ พากันเฮบ่พ่อ ถือกันหมดคุ้มบ่งวดนี้พ่อ
พอบอกคือส่งโรงเรียนส่งโรงเรียนถึกบ้าน
อันอันบ่แม่นส่งโรงเรียนบ่ถืองวดนี้
พออย่าพอรอวัดปี
โอ้ถือหมองไม้อีกตินี่
เพิ่นเป็นลูกสาวเป็นครู่
ค่ะ
ก็กำหนดแปดปีกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
พี่ผู้เปลี่ยนก็ได้มาไว้
อืมเพิ่นมาขอไว้ติ
พ่อขอไว้
ค่ะ
พ่อเลี้ยงพ่อจัน
อืม
หัวหมูโอ้ยกินว่าจัดฟอดว่าจัด
เทั้งกินเทั้งฟ้อน ขอแล้วได้ตามที่ขอแม่นบ่ค่ะ
แจ้งสุดฟอน
แต่งสุดแต่งสุดงามบ่
แจ้งสุดข้ามหกคน
ค่ะ ค่ะ อ๋อแต่งสุดงาม
โอ้สี่คน
ค่ะพ่อ แต่งสุดงามฟ้อนอีพ่อว่า
เล็ก หน่อย พ่อสี่ปีร้องเพลงบวนบวน
อืม
ลองเพลงกับม่วนบ่ครับ
หืมอายุเท่าใดเกาะ
สี่ปี
เด็กหน่อยได้เนี่ย
อืมเล็กหน่อยจะไปขึ้นร้องเพลง
ไปสมัครคณะสาวหน่อยเพชร
ป
โอ
บานแพงบ่
าด
้ย
ดีบ่ครับ
คือร้องเพลงม่วนล่ะ
ลองเพลงม่วน
สรุปนะคะตัวเลขนะคะ งวดนี้เนาะพ่อจ้ำเนาะพ่อจ้ำจุดธูปได้นะคะ
ท่านใดยังไม่เคยมานะครับกับสาธุ
เก้าเจ็ดศูนย์นะคะเก้าเจ็ดศูนย์เด้อพ่อ
ขอพรขอตัว นะครับ
เก้าเจ็ดศูนย์
อ่ะสรุปตัวเลขให้นะครับลงไว้นะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้รอคนที่โชคดีในงวดที่แล้วเขาจุดได้สี่หนึ่งหก
บ่เคย ออกจากเสียแล้วรอด
ขอกับปูนะ
ศูนย์
ฮะ
ครับเป็นตัวเลข
เคย บ่เคยออกจากเสีย
970 นะ
ค่ะ
เลขศูนย์
ครับ สามตัว 970
ออกก็ออกกวดทีละ
สองตัวให้ตัดวินวินนะครับเด้อ
อ๋อมันสิออกงวดนี้ป่ะพ่อ
909 9009 และ
ถ้าออกก็สิออกงวดนี้ติค่ะ
007 นะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
อืม เอาพี่น้องพิจารณาไว้นะคะสำหรับตัวเลขเพราะว่าดอนเฮานี่เคยได้เป็นสิบล้านแล้วเนาะพ่อเนาะ
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 พฤษภาคม
โอ้
2567 นะครับ
เขาสั่งนี่คือกันจน
สำหรับคลิปนี้ไรนี้ครับ
จนได้สร้าง
ขอตัวลงไปด้วยเด้อ
ที่สั่ง
บ้านให้ปู่เนาะค่ะเนาะ
ขอไว้พรให้ท่านผู้ชมนะครับ
อืม เจอ
เข้ามาชม
ล้าน สี่
ประสบแต่ความ
ค่ะ
ล้านสี่
เจริญนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน
ถึกล้านสี่
อืม
ขอโชคๆมันๆเด้อ
เอาเจอัน
สวัสดีครับ
เจหยังก็ซื้อเพิ่นลืมละ
เพื่อสม
เจสมแล้วถึกหลายล้านแล้วได้พ่อหลายเทื่อแล้วมันแล้วเข้าสิบล้านแล้วได้เจสมเนาะนะคะ
โอ้ยเสียใจปลูกกกปักเป้าน้ำหวานไว้
อื ม
เขาเอาไปจ้อย
มีคนมาลักกกบักพร้าวอยู่ดอนปูตาพี่น้องผู้ใดลักเอามาคืนเด้อนะคะ พ่อพ่อฝันอยู่บ่คะงวดนี้
โอ้ย
ฝันบ่
อัน ฝันแปลกๆจังได
อ้าวฝันแปลก
ฝัน ฝันว่าครูตุบิน
ครูสุบิน
ฝันแต่ครูตุบิน
เป็นยังค่ะ
เป็นเป็นเป็นกู้ล่ะ
ค่ะ
จะอายุได้เจ็ดสิบหกปีเท่านั้น
งวดนี้บ่
อืม
อ๋อ ฝันเห็นครูสุบิน
พอนอนหลับลงไปก็ฝันเห็นอ้าว
อ๋อ
โหเป็นยังไงรอดดีวะ
คุณพ่อฝันเห็นครูสุบินครูสุบินอายุเจ็ดสิบหกบ่ค่ะ
เจ็ดสิบหกปี
ป้าที่พ่อจุดได้เจ็ดศูนย์เนาะบ่หันเนาะไอ้บ่แม่นได้เมื่อกี้นี่เก้าเจ็ดได้พ่อเอามันก็ตรงกันตัวเจ็ดเก้าก็เจ็ดหกมันเป็นตัวเดียวกันเด้ แม่นบ่พ่อ
นอนหลับลงไปกันคือเก่าห่วย
อืม
มันเป็นหยังดอกดีวะ
ค่ะมมันมันเป็นคือเก่ามันเป็นจั่งใดมันฝันฝันเห็นเพิ่นคือเก่าจั่งซี้บ่
เป็นครู
อืม
สอนโรงเรียน
ค่ะ
ปลดเกษียณ
อ่ะงวดนี้พี่น้องคะกะ เป็นความฝันของพ่อจำเนาะกับเลขทูบเด้อพี่น้องเด้อเลขทูบนะคะเก้าเจ็ดศูนย์นะคะ ความฝันของพ่อที่ฝันเห็นครูสุบินนั่นเป็นเจ็ดสิบเก้าเอาตัวเลขตรงกันเป๊ะเลยพี่น้อง เลขเก่าสิมาบ่เนาะผ่านนี่พี่น้อง
ทัก
มาว่าเจ็ดพ่องวดนี้มันบ่คืองวดพุ่นได้เนาะเจ็ดหมดปีเนาะงวดก่อนๆพูนแหมเจ็ดมาทั้งปีอันนั้นนะคะ
เฮ็ดนอนลบหลับลงไปก่อนฝันเห็นคือเก่า
ค่ะ ค่ะ
ห่วยห่วย
ค่ะ
ว่าเลยไปถาม
อืม
เพิ่น
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ววะ
ค่ะ
เจ็ดสิบหกปี
ค่ะ อืม เพิ่นว่าเพิ่นเจ็ดสิบหกปีติพ่อ บอกเพิ่นแล้วแม่นบ่นี่
ถามแล้วไปบอกเพิ่นแล้ว
อ๋อ แล้วเพิ่นมักเลขตัวใดอยู่บ่พ่อ
โตสู้ตุบิน
ค่ะ
ตอนเรียกเก่งเก่งเลย
เอ้าแล้วมักเลขตัวใดล่ะบัดนี้
คือ
พี่น้อง
เจ้าว่าว่าติดนั่นหน่อยหอด
ถามแล้วเบิ่ง
หอดเปือก่อนสักที่ถามเพิ่น
อืมเรือนเลาอยู่แถวใดพ่อ
นี่
อืม
อย่าลูกขอดแกนพุ่นเมียก็ดูขอดแกนพุ่น
อืม ค่ะ
ลูกพุ่นเกิด
อ๋อ
ดูพุ่น
เลาเกษียณแล้วเนาะ
โอ้ยกระเทียนน่ะ
หกสิ เลาก็เลยมาอยู่พี้บ่ค่ะ
ลูก ลูกคู่ไปซื้อหน้า
อืม
ตรงนี้
ค่ะ
หน้าเพิ่นอยู่บ้านกกใจตรงนึง
ค่ะ ค่ะ อืม ฝันเห็นครูสุบิน เจ็ดสิบหกปี จุดธูปได้เก้า เก้าสิบเจ็ดพี่น้อง แต่ว่าเก้ากับหกนี่มันจะเป็นตัวเดียวกัน ถ้าแม่นปินเลขถูกเป็นเลขเก้าเป็นเลขหกมันจะเป็นหกสิบเจ็ด แต่ว่าพ่อฝันน่ะได้เจ็ดสิบหก
ถาม
ป้าคือแม่นแท้บัดนี้
ถาม ถามดูนี่ล่ะเพิ่นมานี่ล่ะอายุเท่าไหร่เดี๋ยวจันวะ
ฮะ ค่ะ
เจ็ดสิบหกปีวะ
อืม พ่อฝันพ่อฝันเคยออกบ่
อืม โอ้
พ่อฝันเคยออกบ่
ฝัน รับลงไปอีกฝันอีก
อืม
ผู้เก่าคือเก่า
ฝันอีกสองซ้ำบ่
โอ้ย
ฝันแล้วฝันอีกติ
ฝันแล้วฝันอีก
ป๊าดจะบออกตัวนี้ซะบ่พี่น้องคะฝันแล้วฝันอีกเจ็ดหกกับเจ็ดเก้าเนาะพ่อเนาะสองตัวนี้แหล้วเนาะ
โอ้แปลกครับอาจารย์เอ้ยวะ
ค่ะ
แปลกจังไหนยน
อืม
เดี๋ยวรู้ตัวไหนยนตามกัน
อืม
เพิ่นมานี่ล่ะ
ค่ะ
มากินหัวหมูน้ำกันเลย
ฝันเห็นครู่สุบิน อายุเท่าใดวะติเจ็ดสิบหกวะติพ่อ
เจ็ดสิบหกปี
ค่ะอ่ะฝันแล้วฝันอีกฝันซ้ำฝันซ้อนเนาะค่ะเนาะ
นอนมีธุระกินน้ำแล้ว ไปธุระกลับมานอนอีกฝันอีกฝันเอากูสุไปอีก
ค่ะ โอ้ กินน้ำตื่นมากินน้ำแล้วยังฝันอีกบ่
โอ้ยพระเจ้าคอยฝันใช่เห็นอาจารย์เขาบินมา
ค่ะ
อาจารย์เขาบินมาประจำหมดหมดคืนหมด
ไอ้พ่อเขาเอิ้นฝันแปลกนี่ลุกขึ้นมากินน้ำแล้วยังไปฝันอีกคือเก่านี่แหม
มันรับลูกไปกันฝันคือเก่าไว้ย
โอ้นะคะ
โอ้
ฝันแปลกพี่น้องฝันฝันซ้ำฝันซ้อนนะคะ อ่ะพี่น้องเป็นตัวเลขแนวบุญธรรม
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์งวดที่แล้วเขียนให้ตัวใด
สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่งก้อนหน้านี้กับเขาแม่นบ่
ก้อนนั้นเนี่ยประกาศโชคดีมากก่อนเนี่ยเพิ่นได้สองงวดติดนะครับ
ค่ะ
อากับพิจารณาไว้ด้วยครับเด้อ
อืมจำ
สำหรับตัวเลขแนวทางที่ดอนปูต้านะครับ
ได้ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม
อ่ะไว้แคปหน้าจอไว้นะครับสามตัวคือเก้าเจ็ดศูนย์นะครับตัดบินบินสองตัวก็คือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับแอดมินก็เดินทางมา มาขอกับปูดอนปูตานะครับ เพิ่นก็เคยให้โชคให้ลาภนะสมัยแตะกอนนะครับ เพิ่นให้ถูกกันเป็นล้านๆนะครับอ่ะวันนี้
สิบกว่าล้าน
ขอให้โชคดี แต่เป็นล้านๆคือเพิ่นเด้อครับเด้อสามตัวเก้าเจ็ดศูนย์นะครับสามตัวตรงๆนะครับ
บ่เปิดไปโทคู่
อ่ะขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
เส
สวัสดีครับ
ขึ้นบ้าน。